สวัสดีครับเก็บตกเพื่อผู้บริโภคสัปดาห์นี้ จะมาคุยกับพี่ต่อนะฮะอิทธิบูลอ้นวงศานะครับในประเด็นเรื่องของ วิไลพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งเป็น กิจกรรมหนึ่งที่เครือข่ายองค์กรผู้บริโภคเราขับเคลื่อนกันมานะครับนะฮะพี่ต่ออิทธิบูลอ้นวงศาครับตำแหน่งรองเลขาธิการสภาองค์กร ของผู้บริโภคนะครับซึ่ง ที่อีสานนี่จะมีกิจกรรมติดโซลาร์เซลล์ให้กับวิทยาลัยเทคนิคสกลนครในวันที่ 10 มีนาคม 2565 ที่จะถึงนี้นะครับนะฮะความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ จะชวน ผู้บริโภคที่สนใจจะร่วมระดมทุนเข้ากองทุนพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกันนะครับก็คุยกับทางพี่ต่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
<coughs> กิจกรรมนี้เราเริ่มมา เริ่มแรกก็เริ่มที่โรงพยาบาลเนาะพี่ต่อแล้วก็มาที่วิทยาลัยอาชีวะวิทยาลัยเทคนิคใช่ไหมครับเฟสที่2เนาะ
ครับ ก็คือเป็นกิจกรรมในชื่อของกองทุนแสงอาทิตย์
ครับ
ซึ่งเป็นกองทุนที่ไม่ใช่เป็นแบบกองทุนรับงบประมาณมาจากของภาครัฐ
อืม
นะแต่เป็นกองทุนที่ใช้วิธีระดมทุน
อืม
จากเงินบริจาคของประชาชนทั่วไปที่อยากจะเห็นประเทศไทยนี่มีการขับเคลื่อน ทิศทางพลังงานด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
นะครับ ก็เป็น ยุทธวิธีในการต่อสู้อีกแบบหนึ่ง
อืม
นะนอกจากในกระดาษนอกจากทางวิชาการมาสู่การปฏิบัติจริง
ต่อสู้นี่หมายถึงต่อสู้กับ <laughs> เออ
ทิศทางพลังงานของประเทศไทยนะฮะเพราะว่า
ครับ
เราก็เบื่อ
อืม
ว่าหาทางออกไม่ได้ว่าค่าไฟแพงจะทำยังไง
อืม
เพราะว่าถ้าไม่จ่ายค่าไฟบอยคอตมันแบบวิถีผู้บริโภค
อืมถูกตัดยก <laughs> ยกหม้อ
ถูกตัดยกหม้อกันหมดนะเพราะนั้นก็คิดไปคิดมาก็มีอีกอันนึง
<laughs>
อะไรโลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยไม่ใช่จากอาวุธนะ
ครับ
แต่มันเปลี่ยนแปลงได้จากเทคโนโลยี
อืม
นะ
อืม
จากเทคโนโลยีทั้งนั้นเลย
อืม
ถ้าสมัยก่อนนะมือถือจากมือถือบ้านเนี่ย
ครับ
นะที่ว่าค่ากว่าจะต่อขอเลขบ้านได้นี่นะ
อืม
เราเปลี่ยนแปลงได้ก็ไม่ได้มาจากการต่อสู้นะเอาอาวุธจับนะแต่มาเพราะการเปลี่ยนแปลงของมีมือถือเข้ามา
อืม ครับ
มีเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆเข้ามานี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบสันติวิธีแต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องรู้จักใช้มันเข้ามา
อืม ครับ อืม
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ ขยับในเชิงนโยบายด้วยใช่ไหมพี่ต่อที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าที่
ใช่
เราขยับก็คือหนึ่งพลังงานหนึ่งครัวเรือนหนึ่งพลังงานนะ
ก็เป็นหนึ่งพลังงานแสงอาทิตย์นั่นแหละฮะ
อืม
คืออย่างที่บอกว่ากองทุนแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นการรวมตัวของเครือข่ายของคนทำงาน ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
ด้านสังคมและด้านศาสนามารวมตัวกัน
ด้านเด็กเยาวชนด้วยพวกนี้
แล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะฮะที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทิศทางพลังงานของประเทศไทยเนี่ยมาสู่เป็นพลังงานหมุนเวียน
ครับ อืม
ให้ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้
ครับ
ในการเข้าถึงพลังงานของตัวเอง แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันตอบโจทย์ตรงนี้
อืม อืม ครับ
แล้วเราก็ขับเคลื่อนด้วยการระดมทุนเพื่อ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับโรงพยาบาล
อืม
เราทำตั้งแต่ปี 2562 ต่อเนื่องปี
ครับ
63 ได้มาทั้งหมด 10 โรงพยาบาล
อืม
นะโรงพยาบาลละ เริ่มที่ 35 กิโลวัตต์
ครับ
นะฮะ35 กิโลวัตต์นี่ถามว่าได้ไฟขนาดไหนได้ค่าไฟเดือนละเป็นเกินหมื่นนะ
อืม
หลายหมื่นอยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับทั้งปีก็เป็นแสนอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ที่ช่วยโรงพยาบาลเนี่ยลดค่าใช้จ่าย
อืม
เรื่องของค่าไฟไป แล้วก็หลายโรงพยาบาลที่ติดตั้ง
อืม
35 กิโลวัตต์ไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปหาทุนไประดมทุน หางบมา
ขยายผลต่อ
ใช่หางบมาตั้งเพิ่มติดตั้งเพิ่มอีก
อืม
อย่างที่จันทบุรีโรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จันทบุรีที่ดูแลพี่น้องแถวขมงเขมรนะ
พวกเก้าครับ อืม
อันนั้นก็ติดตั้งเพิ่มอีกเป็น100 กว่ากิโลวัตต์
อืม
อันนั้นก็ถือว่าเป็นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่มีตังค์สักบาท แต่มาจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชน
ครับ อืม
แล้วก็นี่คือช่วงนี้คือเฟส 2ที่จะขยับเขยื้อนมาที่
ครับ วิไลเทคนิค
วิทยาลัยเทคนิคต่างๆ เพราะ
ครับ
อยากจะเปิดไอเดียให้กับทางสถาบันการศึกษาว่า ต่อไปเนี่ยอีกไม่กี่ปีตามจริงมันกำลังมาแล้วแหละ
อืม
ยุคน้ำมันมันกำลังหมดไป
กำลังหมด
ยุคไฟฟ้ากำลังมา แล้วทีนี้เด็กช่างไฟฟ้านี่แหละ
อืม
มันกำลังจะเป็นหัวใจสำคัญ แต่ก่อนเนี่ยเด็กช่างไฟฟ้านี่เอาไว้แถวหลังเลยนะ
ครับ
ในวิชาการเรียนรู้อะไรต่างๆนะไอ้ทางด้านคอมพิวเตอร์ต่างๆ
อืม
มานำหน้า
อืม
หรือแบบช่างกลหนักอย่างเงี้ยนำหน้า
ครับ
แต่ช่างไฟฟ้านี่เป็นเหมือนตัวประกอบ
อืม
ของเขา แต่ตอนนี้ผมคิดว่าทิศทางเรื่องไฟฟ้ามันกำลังมาโซลาร์เซลล์โซลาร์บ้านเนี่ย
อือฮึ
กำลังมาเยอะมาก
ครับ
นะตลาดกำลังเปิด อีกอันหนึ่งก็คือยานยนต์ไฟฟ้า
อืม อืม
มันกำลังมายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะชาร์จแบตจากที่เขาจัดให้
อืม ครับ
แต่ถ้าบ้านนั้นเนี่ยมีโซลาร์เซลล์ของตัวเอง
อืม
ก็ชาร์จแบตได้จากตัวเอง โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องเลยว่าเขาจะตั้งอัตราค่าชาร์จแบตเท่าไหร่
ครับ
อย่างเงี้ย เนี่ยมันกำลังมา แล้วมาไม่ใช่แบบเพิ่มค่อยๆขยับมานะมาไวด้วย
อืม อืม
นะเพราะตอนนี้เราก็จะเห็นว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหมในประเทศไทย
เป็นรถไฟฟ้าใช้ไฟฟ้า
เป็นรถไฟฟ้าหมดเพราะนั้นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่เราขับเคลื่อนแล้วคิดว่าเป็นหนทางที่มีความชัดเจนมากในการสร้างงาน
ครับ อืม
ให้กับเยาวชนได้
อืม
เราก็เลยว่าค่อยๆขยับไป เราติดตั้งไปเมื่อก่อนโควิด รุ่น 2 รุ่น 3 อะไรเนี้ย
อืม
ไปที่ภาคเหนือที่ลำปางก็ติดตั้งไปให้เขาแล้ว
อืม
10 กิโลวัตต์
ครับ
ที่ แจ้ห่ม
อืมมีอะไรเทคนิค
วิทยาลัย เทคนิคแจ้ห่มที่ลำปางนะครับแล้วก็มาอีกที่หนึ่งก็เนี่ยจะเป็นสกลนคร
ครับ ครับ
เนี่ยวิทยาลัยเทคนิคสกลนครเนี่ยถือว่าเป็นวิทยาลัยเทคนิคแสงอาทิตย์ แห่งแรกของภาคอีสาน
อืม
นะและจะเป็นแห่งเดียวด้วยเพราะเราไม่มีงบประมาณที่จะทำแห่งอื่นนะทำให้เป็นโมเดลให้เห็นถึง
ครับ
แล้วจากสกลนครเนี่ยก็ขยับไปที่ภาคกลาง
อืม
เป็นวิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ลพบุรี ครับ
แล้วจากโคกสำโรงเนี่ยก็จะลงไปถึงที่
ภาคใต้
ระนองที่ภาคใต้ด้วย
อืม อืม
นะก็ถือว่าเป็นคล้ายๆภาคละที่ภาคละแห่ง
อืม
นะเพื่อให้เป็นหมุดหมาย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจากที่เราค่อยๆขยับมาเนี่ยปรากฏว่าทางกระทรวงพลังงาน
อืม
ตั้ง
เห็นความสำคัญ
เห็นความสำคัญโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าก็ดึงไอโครงการหรือโปรเจกต์หรือไอเดียของเราเนี่ย
อืม
ไปทำเป็นโครงการสนับสนุน
อืม
งบประมาณให้กับโรงพยาบาล สามอย่างด้วยกันนะให้กับโรงพยาบาล
ครับ
ให้กับสถานการศึกษา
อืม
ที่จะไปขอเงินจากกองทุนคล้ายๆกองทุนอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงาน
ภายใต้กระทรวงพลังงาน
ใช่มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้แต่ว่าไม่ทราบมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างก็ต้องไปเปิดดูที่เว็บไซต์ของทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานของเขานะฮะก็จะเห็นว่ามันมีการขานรับอย่างเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นทิศทางในเชิงบวกที่ดีขึ้นครับ
อืม ครับ อืม ก็คิดว่าทิศทางเรื่องการดึงเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้เป็นทิศทางการใช้พลังงานที่ยั่งยืนและสะอาดนะครับก็อยากจะเชิญชวน นะครับทุกท่านที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการพลังงานที่สะอาดที่มาจากประชาชนก็ร่วม นะฮะร่วมระดมทุนนะครับบริจาคเข้ากองทุนแสงอาทิตย์นะครับโดย มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับนะฮะ ก็จะมีเลขบัญชีที่เปิดของ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเลขที่บัญชี 429 017 697-4 นะครับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเซ็นเตอร์วันนะครับหรือติดตาม ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ พลังงาน โซลาร์เซลล์ที่พวกเราขับเคลื่อนกันอยู่ก็ที่เว็บไซต์ thailandsolarfund.org นะครับหรือ
พิม
Facebook
พ์ง่ายๆเลยก็ได้ก็คือพิมพ์ว่าเว็บไซต์กองทุนแสงอาทิตย์ก็ได้ search ใน Google
ครับผม
หรือมาที่เพจเปิด Facebook ก็พิมพ์ว่า กองทุนแสงอาทิตย์ก็ได้แล้วก็ชื่อบัญชีก็ชื่อบัญชีกองทุนแสงอาทิตย์โดยมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็อย่างที่เรียนว่าเราใช้วิธีการระดมเงินบริจาคคนละเล็กคนละน้อยครับบางคนมี 10 บาท
อืม ครับ
ก็ใส่เข้ามาบางคนมี20 บาทก็ใส่เข้ามาบางคนมี 20,000 30,000เอาไว้หักลดหย่อนภาษีอันนี้กองทุน
อืม ได้ใช่ไหมฮะ
แสงอาทิตย์ก็สามารถดำเนินการให้ได้รับลดหย่อนภาษี1เท่า
อือฮึ
นะครับก็บริจาคเข้ามาฮะค่อยๆขับเคลื่อนกันครับ
ครับ ครับ ก็ ร่วม สนับสนุนกิจกรรมของพวกเราได้นะครับ ติดตามวันที่ 10 นะฮะมีนาคม 2565 ที่เราจะไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่วิทยาลัยเทคนิคสกลนครนะครับนะฮะก็ขอบคุณสำหรับพี่ต่อที่มาให้ข้อมูลสัปดาห์นี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ